บี้อย่างเดียวค่ะ แต่ว่ามื้อนี้น่ะบุ๋มจะมาฉีดป้องกันไว้ค่ะ ก็คือ โอ้ยอุ้ยพี่น้องเบิ่งพี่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  ปาด สองต้นแล้ว สองต้นแล้วมีอีกบ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามากำจัดหนอนค่ะ เป็นหนอนบุ้งน้อยหนอนเขียวหนอนกินใบผักเฮานี่ล่ะค่ะนี่ พืชผัก กะหล่ำดอกของบุ๋มเบิ่งใบแว่งๆเนี่ย ใบถ้าเกิดเฮาเจอใบแว่งๆแบบนี้บ่ว่าจะเป็น1ต้นหรือ2ต้นหรือแค่ก้านใบเดียวเนาะค่ะเฮาให้รีบกำจัดออกหรือว่า ปราบเลยค่ะพี่น้องเนี่ยเวลาบุ๋มเห็นใบแว่งๆแบบเนี้ยค่ะ ด้านบนมันจะบ่มีดอกค่ะมันจะไปอยู่ด้านล่าง เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยค่ะ แดดส่อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เห็นบ่ค่ะผู้ใดเห็นเนี่ยตัวน้อยๆนี่ ตัวน้อยๆนี่ กินดีขนาดเด้ค่ะถ้าเฮาบ่รีบกำจัดออกเนี่ยค่ะ ไปเบิดทั้งแปลงเลยค่ะพี่น้องเนี่ย ใบหนึ่งเนาะค่ะ ต้นหนึ่งบ่ได้มีน้อยๆเด้นี่ พี่ ทางพี่ เดี๋ยวมื้อนี้ผมมีสูตรกำจัดค่ะ สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะอันนี้สูตรของบุ๋มสูตรเร่งด่วนเลยค่ะพี่น้อง สูตรระยะเผาขน ถ้าจะให้ตายจริงตายชั่วค่ะ แบบนี้เลยของบุ๋มอ่ะ บีอย่างเดียวค่ะ แต่ว่ามื้อนี้น่ะบุ๋มจะมาฉีดป้องกันไว้ค่ะก็คือ โอ้ยอุ้ยพี่น้องเบิ่งพี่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  ปาด สองต้นแล้ว สองต้นแล้วมีอีกบ่ เดี๋ยวค่ะ เอาระยะเผาขนเลยในแบบนี้ บีให้ตายคามือไปเลยค่ะ แต่มื้อนี้บุ๋มจะมากำจัดหรือว่าจะมาอันนี่หนอนเนาะค่ะเป็นสูตร ปลอดสารเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพามาเฮ็ดค่ะ แป๊บเดียวค่ะ สูตรเก่าสูตรเดิมของบุ๋มบุ๋มจะมาฉีดพ่นไว้ เบิ่งในพุ่นใบแว้งใบนี้เบิด เฮ็ดช่วงสายๆนี่แหละค่ะแดดอ่อนๆเฮาสิเฮ็ดตอนใดก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าสูตรนี้เนาะเดี๋ยวไปผสมกันดีกว่าค่ะ เว้าหลายแล้ว นี่ค่ะส่วนผสมของบุ๋มก็บ่ได้มีหยังหลายดอก ของบุ๋มก็จะเป็นซันไลต์หยดเดียวค่ะก็จะมีเกลือ1ช้อนชาแล้วก็จะมีกาแฟเนาะผงกาแฟที่เฮาไว้ใส่กินหรือว่าหยังนั่นล่ะค่ะแต่ว่าผงกาแฟอันเก่าของบุ๋มน่ะเบิดไปแล้วค่ะบุ๋มใส่เบิดไปแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้บุ๋มจะพามาเฮ็ดเนี่ย เฮ็ดปุ๊บใส่ปั๊บเลยค่ะแบบปลอดสารเนาะก็จะมีเกลือ1ช้อนชาเนาะแล้วก็ กาแฟ1ช้อนชา อันนี้ก็จะประมาณหยดหนึ่งค่ะนี่ซันไลต์ล้างจานเพื่อใส่ในสารจับใบค่ะ ก็จะมีน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อน เดี๋ยวผมจะเอามาละลายผงกาแฟหรือว่าเอามาละลายในนี่พร้อมกันเลยเนาะค่ะ แบบนี้ไปเลย ง่ายๆค่ะ ละลายผงกาแฟอยู่ในแก้วนี่ กับเกลือให้เข้ากัน ส่วนผสมต่างๆ บุ๋มใส่ในปริมาณที่น้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะเอาไปผสมน้ำอีกเนาะ ไปผสมน้ำเปล่าอีกค่ะ เพราะว่าบุ๋มฉีดแค่บ่กี่ต้น ฉีดแปลงเดียวค่ะ แปลงเดียว แปลงอื่นบุ๋มก็กำจัดไปแล้วเนาะ เจอปุ๊บกำจัดปั๊บเลย ต่อไปบุ๋มจะมาเทลงนี่ก่อน เอามาละลายกับอันผงซันไลต์น้อยเดียว ใส่น้อยเดียวค่ะ สูตรนี้เราสิฉีดช่วงใดก็ได้เนาะ เพราะว่าของบุ๋มเนี่ย สูตรนี้ของบุ๋มมันบ่มีน้ำส้มสายชูเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่น้ำส้มสายชูผสมเนี่ย เราต้องเลือกฉีดช่วงที่มันบ่มีแดดเนาะ ใบพืชผักของเราจะได้บ่ไหม้ค่ะ นี่เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ สต็อปไปก่อน เดี๋ยวบุ๋มไปเอาน้ำก่อน น้ำเปล่า น้ำหยังก็ได้ค่ะ น้ำบ้านเฮานี่ล่ะ นี่ อันนี้ <laughs> บุ๋มไปตักมา ตักมาจากกะละมังที่บุ๋มรองน้ำฝนไว้ เอามาใส่นี่เลยค่ะ เทใส่กระบอกหัวฉีดของเฮา กระบอกหัวฉีดน้อยๆนี่ ผสมลงไป บ่มีสูตรตายโตค่ะ ปริมาณ บ่มีปริมาณในการตวง ผสมน้ำ กะว่าให้ส่ำนี่ล่ะ เดี๋ยวบุ๋มก็จะเอาไปฉีด ฉีดแบบสม่ำเสมอ ฉีดให้สม่ำเสมอ พืชผักอินทรีย์นี่มันก็ต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอเนาะค่ะ บ่นั้นบ่ได้กินแท้ๆเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าในสวนเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีกำจัดพวกหนอนพวกแมลงเนาะค่ะ เฮาก็ต้องใส่สูตรแบบนี้ล่ะ ผู้ใดมีสูตรแบบใดก็ใส่แบบนั้น เพราะว่าเห็นเพิ่นบอกว่าน้ำส้มควันไม้นี่ใส่ดีมากเลย แต่ว่าของบุ๋มบ่มีน้ำส้มควันไม้เนาะค่ะ บุ๋มก็เลยใส่ผงกาแฟแทนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปฉีดกันเลยค่ะ บัดนี้ เดี๋ยวอันที่เหลือค่อยมาอันนี้ใหม่ เพราะว่าในสวนบุ๋มบ่ค่อยมีหนอนค่ะ บ่ค่อยมีหนอน แต่บุ๋มก็สิพยายามดูแลกำจัดออกไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยค่ะบัดนี้ นี่ค่ะ ที่บุ๋มมาเลือกฉีดมื้อนี้บ่แม่นหยังเด้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดบุ๋มฉีดช่วงที่ฝนจะกระหน่ำลงมาติดต่อกัน 3 มื้อนี่ ถึงเฮาฉีดไปมันก็บ่ได้ผลเนาะค่ะ มื้อนี้ มื้ออื่น มื้อฮือ 3 มื้อเนี่ยค่ะ จะบ่มีฝน บุ๋มก็เลยมาเลือกฉีดมื้อนี้เนาะค่ะ มาเลือกเนี่ย เฮามาฉีดเลย อู้ พุ่งจวดเลย ปรับใหม่ <laughs> นี่ค่ะ ฉีดบนใบใต้ใบ ฉีดไปนำดินเนี่ยล่ะค่ะ เมื่อเขาได้กินได้หยังเขาก็บ่มาวางไข่บ่มาอันนี้เนาะ ฉีดให้มันสม่ำเสมอ ฉีดใต้ใบ เพราะว่าบุ๋มมีมือเดียวนะ บุ๋มก็จะฉีดแบบนี้ล่ะ ฉีดไป ง่ายๆค่ะ เจอปุ๊บกำจัดปั๊บเลย เราบ่ต้องรอให้มันอันนี้ อีกอย่างหนึ่งมันก็ดูแลบ่ทั่วถึงเนาะ เพราะว่าบุ๋มก็ปลูกหลายอย่างหลายมุมเนาะค่ะ เราก็ทยอยย่างอ้อมไปนี่ล่ะ สาเหตุที่บุ๋มเลาะสวนยามเช้ายามแลง เวลาเราเห็นหยังผิดปกติจั่งซี้ เราก็รีบกำจัดออกเลยค่ะ ถ้าจะให้ตายชัวร์ก็มือนี่ล่ะค่ะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเรานี่ล่ะ บี้เข้าไป ตายแน่นอนระยะเผาขน เนี่ยค่ะ เราก็ฉีดลงดิน ฉีด นี่ ส่ำนี้ก็ปลอดสารแล้ว อยู่ได้ ฉีดมื้อเว้นมื้อค่ะ จนกว่าจะหมดเนาะ เนี่ย ก็จะมาเปิดเบิ่งแบบนี้ เนี่ย จั่งซี้ เนี่ย เห็นบ่ค่ะ เห็นไข่เหลืองๆอ่อนๆบ่น่ะ นั่นล่ะ เขาจะมักวางไข่ในใต้ใบเนาะ สูตรนี้ใช้ได้ทั้งบักพริกบักหยังเนาะค่ะ พวกเป็นเพลี้ย ว่าจะเป็นเพลี้ยดอกไม้หรือว่านั่นนู่นนี่นั่นเนาะ คลิปนี้บุ๋มก็มาส่ำนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะสูตรป้องกันหนอนกินใบของบุ๋ม พืชผักหรือว่าแมลงหรือว่าจะเป็นเพลี้ยในสวนอินทรีย์ของบุ๋มเนาะค่ะ สวนผักปลอดสาร ปลอดสารกับอินทรีย์มันก็ต่างกันเนาะ ปลอดสารเราก็ยังได้ใส่พวกปุ๋ยเคมีปุ๋ยหยังอยู่เนาะค่ะ อันนี้บุ๋มบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี บุ๋มก็เลยเอิ้นว่าเป็นพืชผักอินทรีย์เนาะค่ะเนาะ เนี่ย คลิปนี้บุ๋มก็มาส่ำนี่ล่ะค่ะ ถ้าเกิดผู้ใดอยากเอาไปนำไปใส่ในสวนก็เอาไปใส่ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ